สวัสดีครับ เตาไฟน้ำมันเก่าร้าน เอส พี ฟาร์เมอร์ เซลล์ ครับ ถ้าท่านซื้อเตาของเรานะครับ ท่านจะได้อุปกรณ์ไปก็คือชิ้นแรกนะครับ จะเป็นตัวพัดลมนะฮะพร้อม control ดูตัวนี้นะครับผมนะฮะตัวชิ้นแรกนะ ชิ้นที่สองกระบอกตัวนี้นะฮะเป็นกระบอกน้ำมันนะฮะใส่น้ำมันแล้วก็มีก๊อกปิดเปิดวาล์วน้ำมันตัวนี้นะแล้วก็ชิ้นที่สามที่ท่านจะได้นะครับผมก็คือ ตัวนี้นะฮะเป็นฝาชีสำหรับปิดสำหรับดับไฟนะครับผม แล้วก็ตัวที่สี่ก็คือตัวนี้ถาดนะฮะ ถาดรองนะฮะถาดรองหม้อถาดรองหัวแก๊สนะครับตัวนี้นะตัวนี้เป็นถาดรองชิ้นที่สี่ชิ้นที่ห้าที่เราแถมไปก็คือตัวนี้ปืนแก๊สปืนยิงแก๊สนะฮะปืนยิงนะฮะสำหรับจุดไฟ แล้วก็อันนี้เป็นกระดาษทิชชู่ครับชิ้นที่หกนะครับเราแถมไปทั้งหมดหกชิ้นนะครับผมถ้าท่านในซื้อไปจะได้อุปกรณ์ทั้งหมดหกชิ้นเลยครบเซตเลยนะฮะตัวนี้เป็นขนาดกลางสูงเจ็ดสิบเซนนะครับความกว้างสามสิบห้าเซน ราคาตัวนี้ สองพันห้าร้อย บาทแล้วก็ส่งฟรีครับเป็นราคารวมส่งฮะส่งฟรีทั่วประเทศได้เลยนะครับถ้าท่านใดสนใจทักมาได้เลยครับผมตัวนี้เป็นรุ่นขายดีนะฮะของทางร้านครับร้าน เอส พี ฟาร์เมอร์ เซลล์ ครับ